คันที่2ได้เริ่มมารับรถแล้วนะคะ คุณมารยาทค่ะจากปราจีนบุรีค่ะ คันที่2สำหรับวันนี้นะคะ ได้รถสวยสภาพดี VIP เต็มๆไปใช้งานกันเลยค่ะ รถสวยมากค่ะคันนี้เกียร์ออโต้ ออปชั่นเต็มๆเลยค่ะ คันนี้ซีรีส์7นะคะซีรีส์7ออปชั่นครบมากๆค่ะ
ใจของยอเสียงบอกไอที่ก็ฟัง